มาแล้วครับอีหลามาแล้วพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับ มาถึงหน้างานแล้วครับ ตอนนี้ครับ มาแล้ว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  อ่า หกสามหนึ่งสี่ศรีสะเกษ นี่แหละครับ
แต่มันค่ารถขั้นหน้า
ของแท้
แม่นบ่อันเชียพี่มันถอยได้อยู่บางนี่แต่มันค่ารถขั้นหน้า
แมน
มันต้องให้ขั้นหน้ายังว่าพี่อีก
ครับ มาแล้วครับ หลังจากที่ไปรับเชิญนะครับ บนเวทีของ สาวน้อยสะเดิดแบนนะครับ อยู่ ดินแดงนะครับ มาแล้วครับ เออพ่อเอกสวัสดีพ่อเอก โอ้น้ำหุ่นมวนบ่น้ำหุ่น
ไปส่งไว้แล้วก็ออกมามันบ่มี
คนหลายบ่
หลาย
โอ้ยนี่ก็หลายเลย นะครับ ถ้าพุ่นก็หลายทั้งทั้งพีก็หลายปะเดี๋ยว เบิ่งแฟนคลับ เอฟ ซี มารอ รับอีลาครับ
คือบอกกะว่าขั้นเขียวออก
หมอจอดีนะ
บ่แม่นว่าตอนออกนะแม่ครับถอยอ่อนถอยตีวงขึ้นแม่
ครับ จอดีนะจอดีนะนี่มันออกง่ายอยู่ โอ้อาสอเนี่ย เฮ้ย จอบจอบ จอบจอบจอบลงด้วย เป้งไหนอยู่พุ่น เป้งไหนอยู่พุ่นเป้งไหนอยู่พุ่นอยู่ที่แดงเป็นไหน คนหลายวะ
ตรงไหน
อยู่พุ่นไหมอยู่กรุงเทพไหม
ไม่น่อยบ่ได้เข้าไปเพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้
เนี่ย คนหลาย
ข้างนอกไปข้างทางอ่ะไว้นอกเข้าไป
ถ่ายอยู่ข้างนอก
แม่นค่ะมันเป็นงานลอยกระทงคนหลายแฮง
รอครับ เดี๋ยว อีหลาพักผ่อนมาในรถครับ มื่อนี้ศิลปินรับเชิญครับลำยองหนองหินหาวนะครับ นู่นเพิ่นเตรียมตัวตัว ทีมงานลำยองหนองหินหาวครับ มื่อนี้ก็เดินทางมานะครับรับเชิญบนเวทีสาวน้อยครับ นี่ครับทีมงานลำยองหนองหินหาวนะครับ มารับเชิญบนเวทีสาวน้อยครับมื่อนี้ครับ มารอติดตามครับด้านหน้าเวทีครับผู้ใดบ่ทันได้ซื้อกลุ่มปิดนะครับ เออ หรือว่าอยากเบิ่งย้อนหลังนะครับ ไปทักได้เลยครับอยู่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ โอ้ยสงสัยอีหล่าสิมากันรถก็พอโจ้แท้เลย มาแล้วมาแล้ว อีหลามาแล้วครับ เย้ ชุดแดงแรงฤทธิ์ มาเพ่เพ่ มาแล้วครับมาแล้วครับ มือไหนมือไหน ครับ ไปแล้วครับ อันนี้อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
มาลัย
ให้พ่อเหรอ
ไอ้ ลาไว้ก่อน
มาแล้วครับ ตั้งนี่เด้อศิลปินรับเชิญป่ะ โอ้ ศิลปินรับเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรเอ
สวัสดี่ค่ะพาชีหนองหินห่าวค่ะ
ย โอ้มารับเชิญกับพี่ลำยองหนองหินห่าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้มาติดตามครับด้านหน้าเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ
เด้อค่ะเด้อ
ครับโอเคครับ นี่แหละครับเดี๋ยวขึ้นหน้าเวทีครับ ไปติดตามหน้าเวทีว่าแฟนครับ เอฟ ซี ตอนนี้คนหลายบอนะครับไปเบิ่งกันครับ
โอ้เจบี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเบิ่งครับด้านหน้าเวทีครับ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ดู อาญะแล้วพี่น้องอาญะแล้ว เดี๋ยวไปรอติดตามนะครับ โอ้มาแล้วซุปตาเฮา วันนี้แลนสองงานเลยวันนี้ซุปตาเฮา ได้ไหน คนหลาย
สวัสดีค่ะ
ลำเพลินขึ้นมาวันนี้ขึ้นบนเวทีเปล่า เออ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ